วันนี้นำเสนอเมนูแกงบวบใส่กะทิใส่จะนะดานนะคะ น้ำมันมัสตาร์ดค่ะ เม็ดมัสตาร์ดค่ะ จะนะ ถั่วจะนะนะคะ จะนะดาน ดาก็แปลว่าถั่วนะคะ ก็คั่วให้เขาสุกนะคะ ใส่หัวหอมค่ะ หอมแขกไม่มีก็ใช้หอมไทยนะคะ ได้หมด มีอะไรก็ใส่แบบนั้นค่ะ คุณประโยชน์เหมือนกัน ก็ผัดๆให้เขาสุกนะคะ ผัดไป ให้เขาสุกเหลืองนะคะ พริกแห้งค่ะ พริกเขียวไม่มีก็พริกแห้งค่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ มีอะไรใช้แบบนั้นเลย นุ่นไม่ขวนขวายหานะคะ เพราะว่ามันไม่มี <laughs> ใบหมุยค่ะ ใบหมุยมี2สายพันธุ์ มีพันธุ์ไหนก็ใช้พันธุ์นั้นนะคะ คุณประโยชน์เหมือนกัน ก็ผัดๆไปเรื่อยๆให้เขาสุกนะคะ มะเขือเทศค่ะ ขาดมะเขือเทศไม่ได้นะคะ อาหารซาคาฮารีนะ อาหารซาคาฮารีต้องมีการเจียวเครื่องนะคะ มะเขือเทศหอมนะคะ มะเขือเทศแล้วก็หัวหอมนะคะ น้ำมันมัสตาร์ดเนี่ยนะคะ คือสารอาหารครบ ก็ผัดๆไปนะคะ อันนี้เกลือค่ะ เกลือดำ เกลือชมพูนุ่นหมดนะคะ นุ่นก็ใช้เกลือดำแทนนะคะ มีอะไรก็ใช้อันนั้นเลยนะคะ ง่ายๆ เจียวไปให้มะเขือเทศเขาสุกนุ่มแล้วก็เละเลยนะคะ สารแอนโทไซยานินเขาจะได้ออกมาเยอะๆนะคะ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ แอนตี้ออกซิแดนต์น่ะ สารแอนตี้ออกซิแดนต์น่ะ ก็ปิดฝาให้เขานุ่ม ให้มะเขือเทศเขาสุกนุ่มนะคะ ก็ปิดฝาไว้สัก 2-3 นาทีอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้องไฟแรงเหมือนนุ่นนะ นี่นุ่นไฟแรงเดี๋ยวไหม้กระทะ ขมิ้นผงค่ะ ต่อไปก็พริกแดงนะคะ พริกแดงนุ่นไม่ใส่เยอะเพราะว่าลูกกินด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปกินพริกข้างนอกเอา กิน 4-5 เม็ดก็ว่ากันไปนะคะ เอาเผ็ดจนปากพองเลย นะคะ <laughs> ก็ผัดๆไปนะคะ ต่อไปก็ใส่บวบค่ะ บวบเหลี่ยมก็ได้ บวบหอมก็ได้นะคะ มีแบบไหนใช้แบบนั้นนะคะ คุณประโยชน์เหมือนกัน ต่อไปก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำ พอมันท่วมอะค่ะ เติมตามชอบ ก็กะๆเอานะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกน้ำน้อยน้ำมากนะคะ ต่อไปก็ปิดฝาให้บวบเขาสุกนุ่มนะคะ ที่สำคัญต้องสุกต้องนุ่มเลยนะ ปิดฝาไว้สักครู่ค่ะ เนี่ยนะคะ พอเขาสุกนุ่มก็จะประมาณนี้ค่ะ แทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลย กินอาหารเหมือนเด็กนะคะ ย่อยง่าย กินง่ายย่อยง่ายนะคะ ต่อไปก็ใส่ผักชีค่ะ ผักชีสดนะคะ มีประโยชน์มากเลยนะ ใบผักชีมีวิตามินซีด้วยนะ มีอะไรอีก ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็ชิมรสดูนะคะ ก็ไม่มีรสอะไรหรอก มีแต่รสเค็ม กับ ความหวานจากผักแค่นั้นแหละ แต่อร่อยเฉยเลยนะ อันนี้ต่อไปนุ่นใส่กะทินะคะ เป็นกะทิคั้นเองนะ ไม่ใช่กะทิกล่องมีสารกันเสียนะคะ เราคั้นกะทิเองเลยใส่ไปนะคะ ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จะบอกว่าเมนูนี้อร่อยมากนะคะ ลูกสาวนุ่นกินหมดจานเลย แล้วก็ คือเจริญอาหารมากๆนะคะ ปรุงร้อนๆ แล้วก็กินร้อนๆเลยนะคะ ปรุงเสร็จใหม่ๆก็กินกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมาก